สวัสดีครับ ผมแยมนะครับจาก RePower Thailand ครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์ระหว่าง RePower X Lenso นะครับ กับ ล้อ Forged ซีรีส์ใหม่จาก Lenso นั่นก็คือลาย LNB Forged นั่นเองครับ เราจะมาใส่สปริงโหลด KW HAS นะครับ ซึ่งเป็นสปริงโหลดที่สามารถใส่ร่วมกับโช้คเดิม และมีความสามารถในการปรับความสูงต่ำได้นะครับ จัด fitment ได้ให้หล่อเหลาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า KW HAS ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ M2 คันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดทรงนะครับให้เจ้า M2 คันนี้สวยงามมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้จาก RePower X Lenso กันครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ RePower X Lenso กับ BMW M2 G87 ติดตั้ง KW HAS Spring Load ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็คันนี้โหลดลงมาอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรนะครับ ก็เจ้าของรถบอกขอแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่ามีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ก็ต้องการ ความสวยงามนะครับ เพื่อรับกับล้อของ Lenso ตัวใหม่นี้นั่นเองนะครับ เป็นล้อ forged สั่งตัดได้คุณภาพสูงนะครับ ลุยตลาดยุโรปกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Lenso นะครับ ก็ฝากผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้รถรุ่นไหนก็ตามนะครับ หากต้องการตกแต่งเสริมสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยางช่วงล่างนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Repower ได้เลยนะครับ พวกเรามีอุปกรณ์ของตกแต่งนะครับ มากมายเลยไว้รองรับรถหลากหลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถ PPV นะครับ หรือว่ารถ sport car รถซุปเปอร์คาร์นะครับ หลายแบรนด์จากทั่วทุกมุมโลกเรามีบริการอย่างแน่นอนครับ ฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆ มีรถอะไรสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามไว้ได้เลยครับ